จ้าพี่จะถึงละ อ่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวรอหน้าบ้าน
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรียกพี่ปอออกมาก่อน
รูอะไรเนี่ย
ตรงนี้ก็คือ ผ้าใบด้านในมันฉีกไปแล้ว เฮ้ยปางพี่เจอของสนุกแล้วปาง